สวัสดีจ้า มาพบกับสาวหวึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สาวเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ เมืองดินดำน้ำซุ่มปลาคอบอน คือแขกแกงหางค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวหวึ่งมีสาระน่ารู้นะคะ วิธีทำปุ๋ยหมักใช้ในบ้าน แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้มีเสน่ห์ตัวอย่างหนึ่งเลยนะคะ บำรุงดอก บำรุงใบค่ะ แถมยังบำรุงดินได้อีกนะคะพี่น้องคะ วันนี้สาวหวึ่งจะพาทำปุ๋ยแบบชนิดที่ว่ามีหัวเชื้อค่ะ มีหัวเชื้อ แล้วมันก็จะทำให้เชื้อปุ๋ยเดินเร็วค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีไข่หนึ่งลูกค่ะพี่น้องค่ะ ชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ไข่นะคะ ไข่นี้เราจะใส่เปลือกเข้าไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เปลือกก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็เทใส่ ส่วนผสมคนให้เข้ากันนะคะ คนเสร็จแล้ว เราก็จะใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรครึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ใส่เชื้อปุ๋ยลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อัตราส่วนค่ะ แล้วเราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ หัวเชื้อ หัวเชื้อของปุ๋ยค่ะ ใส่เข้าไปด้วย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝาค่ะพี่น้องค่ะ เขย่า เขย่าอย่างนี้ให้หัวเชื้อมันเดินนะคะ ให้เราเหลือบริเวณตรงนี้เอาไว้ให้อากาศมันเข้าหัวเชื้อมันเดิน เราจะเขย่าอย่างนี้ แล้วก็ตากแดดไว้หนึ่งเดือนค่ะพี่น้องค่ะ พอเราครบหนึ่งเดือนแล้ว หัวเชื้อปุ๋ยเราก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เราก็เกษตรกรก็นำไปใช้ในสวนในบ้านได้เลยนะคะ ส่วนผสมก็คือหนึ่งขวดนี้ค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอีกยี่สิบลิตร ผสมเทหัวเชื้อตัวนี้ลงไป แล้วเราก็ใช้รดน้ำต้นไม้ในสวนของเรานะคะ แล้วก็จะมีพืชผักที่ปลอดสารพิษค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยจุลินทรีย์ค่ะ ลองทำดูนะคะ ลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในสวนในบ้านเราได้ แล้วก็มีพืชผักที่ปลอดสารพิษ เอาไว้ให้เรากินในบ้านโดยด้วยปลอดภัยทุกคนในครอบครัวเรานะคะ สำหรับวันนี้สาวหวึ่งมาให้ความรู้ ก็ไม่ใช่ของใหม่หรอกค่ะ ก็ทุกคนก็ทำกันเยอะใช้ในบ้านในสวนของเราเนี่ยแหละค่ะ ลดต้นทุนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย